คุณพี่ ไม่ไปไม่ได้เหรอคะ อีฉันกลัว
ไม่ได้หรอกแม่แย้ม แต่แม่แย้มไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันไปแค่สองเดือนเอง
ตั้งสองเดือนไม่ใช่แค่สองเดือนนะคะ
ฉันคงกลับมาทันตอนแม่แย้มคลอด แต่เย็น อาจจะไม่ทัน
ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ อีฉันกลัวจริงๆ กลัวเหลือเกิน ถ้าอีฉันเป็นอะไรไป
ไม่เอานะแม่แย้ม แม่แย้มไม่เป็นอะไรหรอก ฉันฝากบอกเจ้าคุณใหญ่ และคุณพี่ยิ้ม ให้มาคอยดูแลแม่แย้มบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวนะ
บ่าวขอให้ท่านมีชัยชนะ และปลอดภัยกลับมานะเจ้าคะ
เอ็งไม่กลัวหรอกหรือ
บ่าวเชื่อว่าท่านจะปลอดภัยกลับมาเจ้าค่ะ
ข้าหมายถึงเอ็งต่างหาก
ไม่กลัวเจ้าค่ะ แถวบ้านบ่าวเขาออกลูกกันเยอะแยะไม่เห็นมีใครกลัว บางที ตอนแรกก็กลัวนะเจ้าค่ะแต่ไม่ทันไรก็ท้องอีก ไม่เห็นเข็ดสักคนเจ้าค่ะ
แล้วเองล่ะ เองจะมีลูกให้ข้าสักกี่คนดี
คุณพี่ คุณพี่เจ้าขา
ยังไม่นอนอีกหรือแม่บุญมี
แม่บุญมี
อีฉันเฝ้าชะเง้อคอยคุณพี่มาตั้งหลายวันแล้วพอเห็นคุณพี่อีฉันน่ะตื้นตันใจที่สุดเลยเจ้าค่ะ
คุณพี่เจ้าคะ ไปคุยในห้องอีฉันดีกว่านะเจ้าคะเชิญเจ้าค่ะ
คุณพี่อย่าใจร้ายกับอีฉันเลยนะเจ้าค่ะ
คุณพี่
เอาล่ะ ที่ฉันมาที่นี่ ก็เพราะมีเรื่องจะบอก พูดพร้อมกันเลยก็ดี วันพรุ่งฉันจะไปหัวเมือง
หัวเมืองไหนเจ้าคะ
สงสัยจะอดทั้งสองคนว่ะ
นินทานายอ่ะไม่ดี เราอ่ะเป็นบ่าว
เอาสักทีดีไหมหมั่นไส้มานานแล้ว ลากไปข้างหลัง
สองเดือนเลยเหรือเจ้าคะคุณพี่
อีฉันขอตามไปรับใช้คุณพี่นะเจ้าคะ ไปซักผ้าทำกับข้าว
ไม่ต้องหรอก
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมจ๊ะแม่บุญมี อะ คุณพี่จะไปไหนเจ้าคะ
กลับเรือนน่ะ พวกหล่อนสองคนไม่ต้องตามไปส่งหรอก
คุณพี่ เพราะแกคนเดียวอีบุญมี
ถ้าไม่ได้ ก็ต้องไม่ได้เหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะ
อีตัวมาร
มันก็มารเหมือนกันนั่นแหละ
อีบุญมี
เพราะสวรรค์ ไม่เห็นหรือกำเวรจากไหนต้อง